กล่าวรายงานความ นะครับ และจากนั้นท่านประธานก็จะได้กรุณากล่าวเรื่องว่าและกล่าวเปิดกิจกรรมตามลำดับ พี่น้องชาวค่ายทั้งหมดนั่งเข้าระเบียบ ในการ จัดกิจกรรมการเดินทางไกลค่ายพักแรมของพวกเรา ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับความเกียรติจากท่านรองผู้การศึกษาท่านรองผู้การ พรพัฒสอนแพงแก้วนะครับท่านรองผู้การ โรงเรียนได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ในขณะนี้ พวกเราทั้งหมดพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านประธานท่านได้เดินทางถึงเรียบร้อยในโอกาสนี้เดี๋ยวผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาขึ้นสู่ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญครับ ทั้งหมด ตรง
ช่างภาพถอยหลังเลยช่าง
กราบ รวมเดินครับในการนี้ให้ขอเรียนเชิญ ท่านผู้บังคับบัญชาที่ช่วงประกอบพิธีถวายพระราชสดุดีด้านหน้าครับเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับเชิญครับ เตรียมถวายราชสดุดี นะ ข้า เสือ เชื่อไทยไต่ ขอ น้อมนบาทพระองค์ พระทรงศรี พระ มงกุฎเกล้า จอมวีทรงปราณีบ่อเรือ ลูกเสือ ทรงบูชา อบรมบ่มนิสัย ให้ใจ ทรงสั่งสอนส่วนพระกิจวิทยา เป็นอาภาของบุญ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสบสมัย พระคุณนี้ จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยด้วยราชไม่คลาดเลย ยก ขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับขอบคุณครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการประธานในพิธีที่ท่านรับฟังคำกล่าวรายงานนะครับและขอเชิญคุณครูอธิวัฒน์เงินสมบัติหัวหน้างานลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2กล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ ทั้งหมด ตรง นั่ง
เรียนรองผู้อำนวยการพรพศรแผงแก้วรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการดำเนินงานขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่และยุวกาชาด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล ในวันนี้ด้วยงานลูกเสือกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล ได้จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่และยุวกาชาดในวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ณ ค่ายลูกเสือไร่หุบพญา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อฝึกให้ลูกเสืออยู่ร่วมกัน กับผู้อื่นอย่างมีความสุข 2. ฝึกให้ลูกเสือเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 3. ฝึกให้ลูกเสือนำประสบการณ์จากการเข้าค่ายไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การเข้าค่ายครั้งนี้ประกอบด้วยลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ และยุวกาชาดจำนวน 457 คน ผู้กำกับและรองผู้กำกับลูกเสือจำนวน 30 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่และยุวกาชาด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และกล่าวให้โอวาทเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องผู้กำกับลูกเสือ เนตรนารีและยุวกาชาดทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดในวันนี้ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การเรียนการสอนของกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด จากกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบาย ส่งเสริมให้ลูกเสือทุกคน ได้ใช้กระบวนการลูกเสือ ในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โดยยึดมั่นในวินัยกฎและระเบียบปฏิญาณของลูกเสือ ทุกท่านทราบและตระหนักดีอยู่แล้วว่า กิจกรรมลูกเสือมีประโยชน์อย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นกิจกรรมบ่มนิสัย ให้มีวินัย มีความรู้ เป็นพลเมืองดีของชาติ และมีระเบียบ กับตนเองต่อไป เพื่อเป็นการนำไปใช้ในชีวิตของตนเอง และช่วยเหลือสังคมสืบต่อไป รวมทั้งกิจกรรมได้สร้างพลังทางปัญญา พลังทางความคิด และพลังสร้างสรรค์สิ่งดี หวังว่าคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน คงได้จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด ที่ได้รับความรู้ประสบการณ์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งจะส่งให้เกิดความสมานฉันท์และความมั่นคงของชาติบ้านเมืองตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาดในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้ ค่ะ
ทั้งหมดตรง ในโอกาสนี้กราบขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการประธานในพิธีที่กรุณากล่าวเปิดขอบคุณครับ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทั้งหมดยุวชาติครับให้เดินครับ เรียบร้อยนะครับพิธีเปิดเราผ่านเสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ทั้งหมดนั่งเข้าระเบียบ ให้มันไม่ค่อยเข้มแข็งทำต้องเข้มแข็งต่อจากนี้ทำอะไรเข้มแข็งทำทีเดียวเลิกนั่งเข้าระเบียบ ขอบคุณมากครับอย่าตบแรงอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์เลยตบแรงแค่ตบทุกคนเสียงดังนะ แค่คนละนิดเดียวเสียงก็ดังและยืดที่ตั้งตัวให้ตรงครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านรองผู้การ ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเรื่องว่าให้เราเปิด การอยู่ค่ายแปลงของเราเป็นที่เรียบร้อย